การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อคุณครูให้เราเขียนเพลงชาติ ความฮาจึงเกิด ตอนนี้ช่องเรามีการจำแนกอายุนะคะสำหรับแนวที่ up level ความรุนแรง และนี่คือช่องแยกสำหรับอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะคะ ใครสะดวกก็ตามไปรับชมกันได้ ส่วนแนวทั่วไปในวันนี้มาจากสองหัวข้อนี้ค่ะ ปลานกยูง ปลาบู กินเยอะๆเลยนะลูก เช้าๆแบบนี้สมองจะได้แล่นๆ
ครับ
ค่ะ ชื่อพวกเราบังเอิญขึ้นต้นด้วยคำว่าปลากันหมด คนในเมืองเนี้ยก็เลยเรียกพวกเราว่าครอบครัวตัวปอค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูก เดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยกลับมากินชาบูกัน
คุณเองก็ไปทำงานดีๆนะคะ
อะไรกัน พอเป็นคาบครูเนี่ย ง่วงหนาวหาวนอนกันเป็นแถว แล้ววาทินทำไมเธอไม่ทำกันบ้านมา
ขอโทษครับครู พอดีใช้บีท Excel ลืมไปเลยว่าเคยมีคาบ
นั่นมันคราบ หน้อย พรุ่งนี้ครูจะลองภูมิภาษาไทยพวกเธอสักหน่อย
เอ๋ ลองถ้าคุณครูวันเพ็ญเป็นแบบนี้จะต้องเซอร์ไพรส์ทดสอบอะไรแน่ๆ
แหม คุณปลาหมอคะ ไปสักวันไม่เป็นไรหรอก นะคะ เย็นเนี้ยไปดินเนอร์กับฉัน
ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ คุณเมษา แต่ปลากัดแล้วก็ลูกๆน่ะเขารอกินข้าว
หืม ยายปลากัดเพื่อนฉันเนี่ย มันโชคดีจังเลยนะคะ แต่งงานมาตั้งหลายปี คุณยังไม่เบื่อเลย หน้อย เรากับมันชิงดีชิงเด่นกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ใหญ่นั่นมีดีอะไรนะ อ๋อ นึกออกแล้วมันผมสวย ฮะ ถ้าแค่นั้นน่ะ เมษาคนนี้ก็ทำได้อ่ะ เดี๋ยวนะ skill ป้าข้างบ้านทำงาน นั่นมันยายคุณเมษาที่ชอบอ่อยสามีคนอื่นเขานี่หว่า คิดจะมาเสริมสวยงั้นเหรอ ได้เลย เดี๋ยวนางรินจัดให้ นี่ช่างคะ ซอยออกมาให้มันสวยแซ่บจนเขาตะลึงไปทั้งตำบลเลยนะ ค่ะ อ้อแล้วก็ทำสีให้ด้วย งีบรอได้เลยนะคะ รับรองว่าพอตื่นมาเนี่ยเซอร์ไพรส์แน่นอน เรื่องเยอะดีนะ แถมอยากปีนต้นงิ้วแบบเนี้ยต้องสัมมนาคุณให้ พี่ปลานกยูงอ่านอะไรอ่ะดูขมักเขม้นจัง
อ๋อ คืออย่างนี้จ้ะ ปลาบู่ คุณครูวันเพ็ญที่สอนภาษาไทยน่ะ เขาจะลองภูมิพวกเรา แต่พี่ยังไม่รู้เลยว่าโจทย์คืออะไร
อย่างนี้เองพี่ก็เลยมานั่งอ่านพจนานุกรมเนี่ยนะ
จ้า เผื่อต้องเขียนตามคำบอกไง
อ้าวหลับสบายเลยนะคะลูกค้ายังสลึมสลืออยู่เลย นางนางช่างรินแกแกทำอะไรกับผมของฉันเนี่ยก็แหมแค่หาวิธีที่ง่ายขึ้น
ข้าวหอม อ่ะ ลืมไป นายไม่ชอบให้เรียกแบบนี้ ข้าว เมื่อวานไม่สบายเหรอ ถึงไม่มาโรงเรียน ใช่ วันนี้น่ะ คุณครูวันเพ็ญที่สอนภาษาไทย เขาจะทดสอบพวกเรา แต่นายเรียนเก่งอยู่แล้ว น่าจะรอด เฮ้ย อย่างนั้นเหรอ ต้องเขียนตามคำบอกหรืออะไรกันนะ
เอาคุณเมษาทำผมมาใหม่เหรอครับ แล้วทำไมต้องใส่หมวกทั้งที่อยู่ในร่มด้วย
เออก็ที่มีมันเป็นวิกหมวกเอ้ยไม่ใช่มันเป็นแฟชั่นนะคะ ต้องระวังหน่อยซะแล้วฉันไม่ยอมดูทุเรศในสายตาคุณปลาหมอหรอก เพลงชาติไทยได้ยินไม่ผิดจ้ะให้เขียนเพลงชาติไทยห้ามดูในสมาร์ทโฟนด้วย ไม่ต้องมาโห่กันค่ะเดี๋ยวครูเนี่ยจะยึดโทรศัพท์เอาไว้ชั่วคราว
เพลงชาติไทยเอง ข้าว นายกับฉัน น่าจะรอด
มารสาสมเป็นหัวหน้าห้องเยี่ยมมากเธอเขียนถูกทั้งหมด
แล้วจากนั้นคุณครูปากกาด้ามเดียว เอ้ย คุณครูวันเพ็ญน่ะ เธอก็ตรวจไปเรื่อยๆ
คนที่เขียนถูกนั่งอยู่กับโต๊ะตัวเองได้ส่วนพวกเธอหน้าห้องเนี่ยอธิบายมาหน่อยสิ ผู้หญิงสองคนท้ายนั่นน่ะแค่เขียนผิดตรงพวกตัวอักษรยังไม่เท่าไหร่แต่พวกเธอผู้ชายเนี่ยสิ อย่างเธอคนแรกเลยตรงท่อนเป็นประชารัฐทำไมเขียนเป็นประชา
ก็แบบเวลาร้องมันออกเสียงตามทำนองแบบนั้นนี่ครับครู
แล้วเธอคนถัดไป
อ๋อ ของผมเป็นผัดไทย พอดีผมเขียนผัดไทยไม่ถูกครับ ก็เลยเขียนผัดไทยซะเลย
นี่เงียบๆก่อน แล้วเธอล่ะ ของผม ผมร้องเวอร์ชั่นแปลงจนเคยตัวนะครับ ก็เลยขึ้นต้นว่าประเทศไทยกินแกงเนื้อไม่เบื่อหรือไง จะบ้าตายอีกคนล่ะ
อ๋อ เอกราช จักรยานไม่เคยขี่ พอดีเด็กข้างบ้านผมชื่อเอกราช มันขี่จักรยานไม่เป็นครับ
เฮ้ย พวกเพื่อนๆพี่ เขาเล่นอะไรกัน น่าสนุก
เอ่ม ปลาบู พี่ว่าอย่าไปสนุกกับเขาเลย คุณคะ ฉันมาธุระแถวนี้ ก็เลยแวะเอาข้าวกล่องมาให้
ดีเลย ขอบคุณนะปลากัด
ฮะนางปลากัด ฉันจะทำให้แกรู้ ว่าฉันสนิทกับคุณปลาหมอแค่ไหน คุณปลาหมอคะ เราไปกินมื้อเที่ยงด้วยกันดีกว่า ก็วันเนี้ยเรามีนัดกันไม่ใช่หรอ แย่แล้วสิ เส้นผมของวิกหมวกน่ะ มันติดอยู่กับกระดุมเสื้อเขา
ปลากัดไม่ใช่นะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
แหม เรื่องนี้เนี่ยก็ว้าวุ่นตามเคยนะคะ ถ้าไม่อยากดูคนเดียวนอกจากกดไลค์แล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเลยค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลย แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย